สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและสงขลา
วันนี้เวลา 17:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารพลีคลินิกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีทรงพระดำเนินไปชั้น 8 เป็นพื้นที่ลานดูดาวหันไปทางทิศเหนือทอดพระเนตรการสังเกตการท้องฟ้าและดาวต่างๆผ่านกล้องโทรทัศน์อาทิดาวอัลจิบาหรือระบบดาวคู่อยู่ในกลุ่มดาวสิงโตอยู่ห่างจากโลก 130 ปีแสงซึ่ง 1 ปีแสงเท่ากับระยะทางที่แสงเดินทางในเวลา 1 ปีหรือประมาณ 9.4 ล้านล้านกิโลเมตรจะเห็นเป็นสีส้มเหลืองกระจุกดาว M44 หรือกระจุกดาวรวงผึ้งอยู่ในกลุ่มดาวปูอยู่ห่างจากโลก 580 ปีแสงและกระจุกดาว M3 อยู่ในกลุ่มดาวสุนัขล่าเนื้ออยู่ห่างจากโลก 34,000 ปีแสงมีขนาดใหญ่และสว่างมากบนท้องฟ้าพื้นที่ลานดูดาวนี้ยังใช้จัดกิจกรรมดูดาวประจำเดือนใช้สังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์และจันเสี้ยวเพื่อกำหนดการเข้าเดือนใหม่ในปฏิทินฮิจเราะห์หรือปฏิทินอิสลามด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปชั้น 2 ทอดพระเนตรกิจกรรมภายในศูนย์เรียนรู้ดาราศาสตร์ซึ่งเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ด้านดาราศาสตร์และอวกาศสำหรับนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจเปิดเมื่อปี 2562 มีกล้องโทรทัศน์ควบคุมระยะไกลอัตโนมัติมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.7 เมตรตัวกล้องตั้งอยู่ที่หอดูดาวสปริงบรูคส์ประเทศออสเตรเลียมีระบบที่สามารถควบคุมการถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าระยะไกล ภายในมีโดมท้องฟ้าจำลองเคยใช้สอบแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศครั้งที่ 11 เมื่อปี 2560 ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันและใช้โดมนี้สำหรับภาคสังเกตการภาคกลางวันปัจจุบันใช้เป็นห้องปฏิบัติการทางดาราศาสตร์ให้กับผู้ที่สนใจ ที่ห้องแสดงจักรวาลจำลองแบบโต้ตอบได้เพื่อการเรียนรู้ทางดาราศาสตร์จำลองการสังเกตการวัตถุท้องฟ้าจากดวงจันทร์ผ่านระบบแสงสีเสียงทำให้เข้าใจกลุ่มดาวลักษณะต่างๆและจำแนกความแตกต่างของกลุ่มดาวได้จะแสดงไว้ 61 กลุ่มดาวอาทิกลุ่มดาวนายพรานกลุ่มดาวแมงป่องและกลุ่มดาวหมีเล็กเป็นต้น ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวโยงกับดาราศาสตร์อย่างมากเวลาละหมาดถูกกำหนดด้วยตำแหน่งของดวงอาทิตย์จึงใช้ความรู้เรื่องการเคลื่อนที่ตำแหน่งของดวงอาทิตย์กำหนดเวลาละหมาดและอาศัยปรากฏการณ์ดวงจันทร์การโคจรรอบโลกของดวงจันทร์กำหนดวันเริ่มต้นของเดือนตามหลักศาสนาอิสลามซึ่งโดมท้องฟ้าจำลองนี้สามารถถ่ายทอดความรู้ด้านดาราศาสตร์เกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนกิจของชาวไทยมุสลิมและช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดี วันนี้เวลา 9:51 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทรงเปิดการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 20 ซึ่งศูนย์โอลิมปิกวิชาการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเป็นเจ้าภาพร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 ที่โรงแรมหันษา JB และโรงแรม BP Grand อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาสครบรอบ 100 ปีวันประสูติ 6 พฤษภาคม 2566 และองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือองค์การยูเนสโกประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกในปี 2565 ถึง 2566 ตลอดจนเป็นการคัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายเป็นผู้แทนประเทศไทยไปเข้าร่วมการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศและการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศ ตลอดจนเป็นการคัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายเป็นผู้แทนประเทศไทยไปเข้าร่วมการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศและการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศในปี 2566 เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถด้านปัญญาและพัฒนาศักยภาพของตนให้สูงขึ้นเป็นการส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาดาราศาสตร์ของนักเรียนและนักวิชาการที่จะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรระบบการเรียนการสอนและการวิจัยที่จะพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาการ การแข่งขันมีนักเรียนจากศูนย์สอวนสาขาวิชาดาราศาสตร์ 12 ศูนย์ทั่วประเทศ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 66 คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 62 คน เข้าร่วมการแข่งขัน การสอบในช่วงกลางวันประกอบด้วยการสอบภาคทฤษฎี การสอบภาควิเคราะห์ข้อมูล การสอบภาคสังเกตการณ์ และการสอบดูดาวจริงบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางคืน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขัน และทอดพระเนตรนิทรรศการครบรอบ 100 ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และในโอกาสที่องค์การยูเนสโก ประกาศยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก จัดแสดงพระกรณียกิจ อาทิพระกรุณาธิคุณ ต่อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา